สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ชมครับก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับสำหรับฟุตซอลของระดับอุดมศึกษาในรายการไอมาเน่ไทยแลนด์ทั้งรุ่นเฟรชชี่ก็คือน้องปีหนึ่งผู้ชายนะครับแล้วก็ในรุ่นของ Women Women ก็คืออุดมศึกษาหญิงนะครับวันนี้จะเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างทีมราชภัฏสวนสุนันทากับทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับในรุ่น Women นะครับแล้วก็ในรุ่นเฟรชชี่ก็จะเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองกับทีมเกษมบัณฑิตก็เรียกได้ว่าปีนี้เกษมบัณฑิตนั้นสามารถเข้ามาชิงชนะเลิศได้ทั้งสองประเภทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความมันความเร้าใจในนัดชิงชนะเลิศของฟุตซอลระดับอุดมศึกษากันครับ
ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับกลับมารับชมกันต่อนะครับในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ สนุกแน่นอนครับคู่นี้นะครับถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับมาเจอกันตามนัดนะครับในรอบชิงนะครับเกษมบัณฑิตนะครับจากต้องการคว้าแชมป์ครั้งที่สี่นะครับหรือว่าจะเป็นสวนนันนะครับ จ่ายตัดมาแล้วสอดขึ้นมาดักได้แพรพลอยหลุดมาสามคนนะครับสวนนันดูครับจังหวะนี้ปาดมาเสาสองแต่ว่าไม่ผ่านนะครับยังติดผู้รักษาประตูนะครับ อยู่ที่บอลครับแพรพลอย ไหลข้ามมาน้ำหนักไม่ดีเอายิงแล้วเก็บตกได้กลายเป็นดีครับขึ้นนำเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นหมายเลขสิบสามนะครับ กนกวันนะครับได้ประตูขึ้นนำครับเรียกว่าเก็บตกเสาสองได้ครับ คู่แรกนั้นจบด้วยการยิงจุดโทษนะครับในเกมมันเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับเจนิตาดักได้สวนกลับมาครับเกษมบัณฑิตปาดมาไม่ถึงก็พยายามจะสอดขึ้นมานะครับ จีรวรรณนะครับ คืนกลับมาใหม่ครับยกขึ้นมาสอดมาเกี่ยวได้แพ้พลอยหัวใจเพชรแล้ว แต่มายิงสวนมาแต่ว่ายังติดเนี่ยเกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะครับ หมายครั้งครับกัปตันทีมครับระดาวันครับวันนี้ โดนไปหนึ่งใบเหลืองนะครับระดาวันนะครับมาต่อครับ คือมาตรงกลางระดาวัน กัปตันทีมของเกษมจ่ายน้ำหนักพลาดแล้วสวนกลับแล้วก็หลุดมาสองคนดูครับไปได้ต่อแล้ว หลบมา ห่างตัวไม่ได้เลือกจ่ายในจังหวะแรกครับจังหวะตัดบอลได้นะครับจ่ายแล้วน้ำหนักมันเบาไปนะครับ จ่ายมายิงชนเสายิงอีกครั้งนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับเป็นมาเลขสิบเอ็ดนะครับประภาพรนะครับ ยิงจังหวะแรกก็ติดแล้วจิ้มซ้ำอีกครั้งเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผู้ตัดสินยืนยันให้เป็นผู้ประตูของเกษมบัณฑิตนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผู้ตัดสินนั้นเช็คเวียดจังหวะที่ก่อนหน้านะครับยืนยันเป็นประตูของเกษมบัณฑิตครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วไม่ทันนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาแรกครับเกษมบัณฑิตกับสวนนันนะครับเสมอกันอยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับเป็นบอล คิกอินของเกษมบัณฑิตนะครับ ยิงมาก็ยังติดนะครับ ออกมาก็เคลียร์ออกข้างไปก่อนนะครับ นี่ครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ยังเสมออยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับครึ่งหลังแล้วนะครับ ทุบนะครับมาต่อครับ โอ้มีโอกาสที่จะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษต้องดูว่าคู่นี้จะมีนาทีบาปไหมครับช่วงท้ายเกมแพ้พอยิงมาชนเสาไม่ได้แล้วจะซ้ำอีกครั้งก็ยังเข้าถึงบอลได้ไวนะครับ โอ้ช่วงท้ายเกมครับนี่ครับแพรพลอยครับยิงแล้วบอล ชนเสานะครับ พลิกหลบมาเส้นข้างปาดมาแล้วเก็บตกได้แล้วยิง จังหวะนี้ครับยังได้เป็นบอลคนที่ของสวนนันต่อครับกดดันเลยครับช่วงท้ายเกมครับ อีกสิบวินาทีครับโอ้โหช่วงเวลากดดันของเกษมบัณฑิตเลยครับ สวนนันดูครับสิบวินาทีครับ ดูครับจะมีนาทีบาปไหมครับ แล้วไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับคู่นี้เสมอกันสนุกเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินในการยิงจุดโทษนะครับ เป็นหมายเลขสิบสี่นะครับวรังคณานะครับนารานิติธรรมนะครับ ถ้าเข้าก็จะได้เปรียบนะครับคนแรกของเกษมบัณฑิตดวลกับผู้สาตูครับ มนทามนทาเทียมวันนะครับ ในเกมนี้ก็ถือว่าเซฟเยอะมากครับ ดูครับคนแรกนะครับ ไม่พลาดครับเกษมบัณฑิตคนแรกนะครับดวลกับเสาตูนครับ ทิพวรรณ ไปถูกทางแต่ว่าบอลแรงนะครับ คนแรกของทั้งสองทีมยังไม่พลาดนะครับ สกอร์รวมสองประตูต่อสองครับ เป็นหมายเลขสิบหกครับจิรวรรณก้านเกตนะครับ เข้าก็จะขึ้นนำนะครับ ยิงไปติดเซฟนะครับ เซฟเต็มเต็มเลยครับ เอาเลยครับสถานการณ์ของสวนนันได้เปรียบแล้วครับถ้าเข้าก็จะขึ้นนำนะครับ คนที่สองครับของสวนนันครับ กัญญารัตน์ไม่พลาดเลยครับสกอร์เป็นหน้าของสวนนันได้เปรียบแล้วครับขึ้นนำสามสองครับ โอ้แล้วกองเชียร์นี่อยู่ด้านหลังนะครับ ยิงมาไม่พลาดเลยครับ สกอร์เสมอ สามสาม แต่ว่าคนที่สามของสวนนันยังไม่ได้ยิงนะครับ ดวลกับผู้เสาตูครับทิพวรรณเสลา หงตะวันนะครับ ยิงอ้าว รับได้แล้วแต่ว่าเกี่ยวไม่อยู่นะครับพยายามจะตวัดออกมานะครับสามคนยังไม่พลาดเลยครับสกอร์รวม สี่สาม ครับ เซฟไปแล้วหนึ่งประตูครับถ้าเข้าก็จะเสมอครับอ้าว โอ้โหยิงไปติดเซฟครับ คนที่สี่ไม่เข้าครับโอ้ตอนนี้สถานการณ์ของสวนนันนี่ได้เปรียบมากๆครับ นี่ครับกลางแขนตับปาดไปได้นะครับคล้ายๆกับลูกแรกที่เซฟได้เลยครับโอ้สถานการณ์ ต้องเซฟให้ได้ครับเกษมบัณฑิตนะครับ ถ้าเข้าชนะเลยนะครับสำคัญมากๆครับลูกนี้ต้องเซฟให้ได้ครับเกษมบัณฑิตนะครับแต่ถ้าเข้านี่ สวนนันจะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองเลยเป็นหมายสิบสามยิงมาไม่พลาดเลยครับ เป็นทางด้านของราชภัฏสวนสุนันทาเอาชนะจุดโทษคว้าแชมป์ไปครองนี่ครับม้วนหน้าเลยครับ โอ้โหสุดมาเลยครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับแล้วเรียกว่าเป็นการหยุดสถิติของเกษมบัณฑิตไว้ได้นะครับ คว้าแชมป์ไปได้ไปครองในปีนี้สมศักดิ์ศรีนะครับนี่ครับ นี่ครับกองเชียร์ของสวนนันเป็นฝ่ายได้เฮแล้วนะครับ สี่คนไม่พลาดเลยเกษมบัณฑิตนั้นพลาดไปสองคนร้องไห้เลยครับน้ำตาของผู้ชนะผู้ แชมป์ครับแล้วก็มีน้ำตาของ รองแชมป์ด้วยนะครับ สุดๆเลยครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับคู่ชิงชนะเลิศ ในรอบแบ่งกลุ่มไม่แพ้ใครนะครับสวนนันนะครับ โอ้เรียกว่าเป็นแชมป์ไร้พ่ายในปีนี้นะครับส่วนของเกษมบัณฑิตก็ปีนี้นั้นได้รองแชมป์ไปครองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับมีโอกาสได้แก้ตัวกันใหม่ปีนี้เป็นปีของราชภัฏสวนสุนันทานะครับนี่ครับดูจังหวะ action ดีใจนะครับของสวนนันนะครับ เอาจนได้ครับสวนนันนี่ครับดีใจ มีน้ำตาทั้งฝั่งที่ได้แชมป์และน้ำตาฝั่งที่ได้รองแชมป์นะครับเป็นทางของราชภัฏสวนสุนันทาได้แชมป์ในปีนี้ไปครองพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนรองแชมป์ก็เป็นทางด้านของเกษมบัณฑิตนะครับได้รองแชมป์พร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับอันดับที่สามเป็นมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สองหมื่น บาทและอันดับที่สี่เป็นราชภัฏนครสวรรค์นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถือว่าสุดๆเลยครับในเกมก็ถือว่าสนุกครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
เกมเริ่มครับผู้ชมครับไอเมเน่ไทยแลนด์ฟุตซอลฟุตซอลเฟชชี่ยูนิเวอร์ซิตี้แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในรอบชิงชนะเลิศครับ ซึ่งการเข้าชิงของทั้งคู่นะครับเป็นครั้งแรกด้วยครับระหว่างมกชอ่างทองครับมาในเสื้อสีเขียวมิ้นครับพบกับเกษมบัณฑิตมาในเสื้อสีส้มนะครับ ตอนนี้อ่างทองครองบอลอยู่ครับเกษมบัณฑิตเดินบีบเลยครับ ยกขึ้นมา ฟาวครั้งแรกเลยครับไม่ถึงสามสิบวินาที กลับมาที่พัชรวีรพงษ์ให้สุพนัทนิ่มสุพรรณเข้าขวายิงนี้ติดบล็อกครับ ได้กระดอนมาที่ศิริชัยเข้าซ้ายอีกทีหนึ่ง ยังไม่มาครับประตูแรกและเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของพวกเขาครับสำหรับมกชอ่างทอง คืนหลังมายิงไกลลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุพนัทนิ่มสุพรรณครับโอ้โห มาเร็วเลยครับ โอ้โหนี่ลูกทีเด็ดเลยครับบาซูก้าชุดลูกไฟมาแล้วครับ ออกมาให้โรดนิน เข้าขวาขวามีขยับครับยานกวีให้โรดนินไขว้มาอีกทีกระทุงลูกนี้ก็หนึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โหเคาะบอลกันหลายจังหวะแล้วก็เป็นผลครับเกษมบัณฑิต โอ้เป็นหมายเลขสิบครับกันตศักดิ์สงจินดาครับ เข้าในมาจะตวัดซ้ายลูกนี้บอลไม่เชื่องเท้ายังได้อยู่ ไหลมาให้ศิริชัยให้สุพนัทนิ่มสุพรรณแล้วก็สองหนึ่งโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุพนัท โอ้โห ยอมใจจริงๆครับเกมนี้ สองลูกนี่ ภาพนี่ฉายม้วนเดียวเลยครับ ดูครับไหลมาลูกนี้ แล้วยิงลูกนี้เสาสองสุดสวยครับหมดสิทธิ์ครับสรยุทธ์ ดูมุมนี้ครับ จากบอลไม่มีอะไรครับลอดขายันกวีมาเข้าทางศิริชัยช่วยพัน ป้ายต่อสุพนัทวิ่งมากดเต็มข้อครับ บอลพุ่งแรงจริงๆครับ โอ้นี่จากประสบการณ์ลีกกับธรรมศาสตร์สตาเลียนครับชุดแรกชุดหลักของธรรมศาสตร์ด้วยครับ มาดูครับจุดโทษจุดที่สองครับระยะสิบเมตรครับชนะชนลิลาครับเท้าซ้ายครับเราเป็นรับหน้าที่สังหาร จะดวลกับทางด้านอภิรักษ์กระจายศรีครับ ชนะชนลีลามาติดอภิรักษ์กระจายศรีครับโอ้ยังอยู่ที่ สองหนึ่ง แล้วจบครึ่งแรกครับ เป็นมกชอ่างทองครับขึ้นนำเกษมบัณฑิต สองหนึ่ง ครึ่งหลังกลับมานี่มกชอ่างทองก็ยังเหลือผู้เล่นน้อยกว่าอยู่นะครับ ก็จะเวลาต่อจากครึ่งแรกไปจนครบสองนาทีครับ มีสามสกอร์เกิดขึ้นครับในครึ่งแรกครับมีหนึ่งใบแดงเกิดขึ้นนะครับโอ้โห กลับมารับชมความมันกันต่อครับในครึ่งหลังครับไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอลเฟสที่ยูนิเวอร์ซิตี้เดอะแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศครับ ครึ่งแรกนี่อ่างทองออกนำเกษมบัณฑิต สองหนึ่ง นะครับในช่วงนาทีสุดท้ายอ่างทองโดนใบแดงไปครับ พาบอลขึ้นมา ออกขวาที่บาลอส ไหลต่อให้นาราวิทย์มณีรัตน์ยาวไปหน่อยแล้วบอลยังกระชอกเข้าทางเขาโดนปั๊มสองคนสุดท้ายก็ สองสอง ครับโอ้โห สกัดกันไม่ขาดครับอ่างทองครับ แล้วบอลไหลเข้าสู่เท้าซ้ายครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ มาดูครับสองคนนาราวิทย์นี่ครับสุดท้ายบอล เข้าทางด้านบาลอสไหลมาให้กับชนะชนลิลาครับ ยืนอยู่คนเดียวครับ ซ้ายง่ายๆเข้าไปครับ กลับมาเสมอกันแล้วครับ สุพนัทหนีมาโยกขวาเดี๋ยวเดียวครับ มาที่ พัชรวีรพงศ์ ยกมาจะไปเองเจอดึงไว้สุดท้ายเจอซ้อนครับลูกนี้ เกษมบัณฑิต ขึ้นมาหมุนเข้าใน รวบลูกนี้พุทธศิลป์วิ่งมาใบเหลืองเลยครับ คือหลายจังหวะอ่างทองนี่ไม่น่าเล่นนะครับเรื่องของอารมณ์นั่นแหละครับ อิทธิเทพบุญช่วยครับลูกนี้เจตนาชัดเจนครับ ผู้ตัดสินน่าจะเช็ค เคสเป็นใบแดงหรือเปล่าครับอ่าใช่ครับเดี๋ยวผู้ตัดสินเช็ค วี เอส ครับ เจตนาเจตนาชัดเจนนะครับขึ้นดูว่าจะ สมควรเป็นแดงหรือว่าให้เหลืองเหมือนเดิมครับ มาครับดูฮะลูกนี้ ข้อเท้าครับ ดูมุมนี้ครับ ผู้ตัดสินเรียกแล้วครับอิทธิเทพครับ วี เอส แล้วครับ อิทธิเทพครับ น่าจะเป็นสองเหลืองสองครั้งหรือเปล่าครับ จอดก่อนหน้านี้ครับ โอ้อาจารย์หนึ่งต้องมาห้ามครับ คือผู้ตัดสินขอดูสองช็อตซ้อนนะครับ จังหวะที่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตามวิ่งไปหวดครับ สองแดงไว้แล้วครับอ่างทอง ที่ให้คือน่าจะช็อตนี้ครับดูพร้อมไปผู้ชมทางบ้านครับ นี่ครับจังหวะศอกครับใส่ยานกวีสีโยหะครับ คือเจ้าตัวเล็งแล้วก็ชักศอกไปครับเรื่องของเจตนา เสมบัณฑิตครับ ได้เปรียบเป็นครั้งที่สองครับดูว่าจะ ทำประตูได้หรือไม่ครับ ครั้งแรกนี่อ่างทองเกมรับยังยื้อได้นะครับ พัชระวีรพงษ์ใช้ความเร็วมา ไม่ผ่านครับแล้วลูกนี้เกษมบัณฑิตยกข้ามหายเลยครับสุพนัทโอ้โหไหลต่อพัชระวีรพงษ์เสาสองมีไหลต่อขวาลูกนี้สามประตูต่อสองเลยครับเกษมศักดิ์ขันขวาครับผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด โอ้โห ต้องย้อนไปชมสุพนัทนิ่มสุพรรณเลยครับลูกนี้ โอ้สุดสวยจริงครับลูกนี้นี่ครับ ดูสุพนัทยก skill นี้ครับ ชวบ หยดย้อยครับ โอ้ธรรมศาสตร์เซ็นยาวเลยครับตัวนี้ครับห้ามปล่อยเลยครับ เราไหลต่อมาแล้วเพื่อนได้เปรียบครับ เราให้คนที่ assist ดีด้วยครับ พัชระวีรพงศ์ เกษมศักดิ์ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่ตรงกรอบครับสรยุทธ์ออกมาแล้วยิงไปด้านซ้ายมือของสรยุทธ์ครับ ที่เขาใส่ครับเจษฎา เวลานับถอยหลังแล้วครับตอนนี้ ธนานัทชูทองป้ายต่อคืนหลังมาชนะชนลิลาชนะชนเท้าซ้าย เข้าในมาสุพนัทอีกแล้วครับ หัวทิ้งขึ้นมาครับสุพนัท โดนผู้เล่นอ่างทองออกครับ สิบหกวินาทีครับตอนนี้ จะง้างจะซัดไปครับเกษมบัณฑิตครับเวลานับถอยหลังไปแล้วเข้ามาเสาสองจับได้ครึ่งยัดมาเข้ามือสุพนัทสุดท้าย โอ้อภิรักษ์กระจายสีครับ ควางขึ้นมาเลยก็จบเกมครับโอ้โห แชมป์ใหม่เกิดขึ้นแล้วครับสำหรับเฟชชี่ครับแต่ละปีแชมป์ไม่ซ้ำกันเลยครับปีนี้เป็นของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตอ่างทองครับ ในไอมาเน่ไทยแลนด์ฟุตซอลเฟชชี่ยูนิเวอร์ซิตี้แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ครับ อ่างทองเฉือนเอาชนะเกษมบัณฑิตไปสามประตูต่อสองครับโอ้สุดมันเลยครับ โอ้ยังกระหนังหนึ่งเรื่องครับในเกมนี้ครับสองใบแดง หนึ่งจุดสอง ครับดราม่าซ้อนดราม่าครับ แซงกันไปแซงกันมาครับสุดท้ายเป็นอ่างทองครับที่คว้าแชมป์พร้อมทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาทนะครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเฮ้
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนส์ลีก สิบสอง ทีมสุดท้าย NBT ทู เอช ดี ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนส์ลีก นัดชิงแชมป์ประเทศ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา คู่ชิงชนะเลิศนัดแรก ลำดวนเพลิง ศรีสะเกษยูไนเต็ด พบกระทิงเพลิง บางกอก เอฟ ซี ห้ามพลาด ทีมไหนจะคว้าแชมป์ประเทศในฤดูกาลนี้ และทีมไหนจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นในฤดูกาลหน้า ต้องติดตาม NBT ทู เอช ดี บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยในสายเลือด
ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับแชมป์ไอมาเน่ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับในฟุตซอลหญิงนะครับตอนนี้ผมอยู่กับแพรพลอยหัวใจเพชรครับกัปตันทีมสวนสุนันทาแพรพลอยสวัสดีครับอ่าโอเคก่อนอื่นต้องดีใจด้วยเลยนี่คือ
สวัสดีค่ะ <laughs>
นักกีฬาทีมชาติไทยที่วันนี้พาน้องๆสวนสุนันทานะครับประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาได้ปีนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างได้แชมป์มาปีนี้
ปีนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นแชมป์แรกของสวนสุนันทาเลยค่ะก็
เข้าเข้าชิงมากี่ครั้งแล้ว
เข้าชิงมาสามน่าจะสามครั้ง
สามครั้งแล้วแล้วก็เป็นรองแชมป์มาตลอด
ใช่ค่ะ เป็นรองแชมป์
ปีนี้ทำได้สำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนที่คิดไหมว่าจะยืดเยื้อมาถึงยิงจุดโทษ
ตอนตอนแรกคิดว่าเราทำได้เพราะว่าเราเริ่มมาเราก็นำเขาก่อน
อ่าอ่า
คิดว่าเราจะได้อีก แต่ว่าก็พลาดกันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยื้อจนถึงจุดโทษ
ตอนที่ยิงจุดโทษเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างกดดันมากไหมเครียดมากไหมแล้วก็แบบรู้สึกมีความหวังไหมหรือว่าเอ้ยมันห้าสิบห้าสิบหรือยังไง
ตอนยิงจุดโทษความรู้สึกหนูก็คือมีความหวังว่าจะชนะค่ะ เพราะว่าหนูมั่นใจในตัวน้องๆที่ออกไปยิง แล้วก็ประตูของเราน้องประตูที่เซฟจุดโทษในวันนี้
ลูกแรกที่ ผู้รักษาประตูเราสามารถเซฟได้เนี่ยตอนนั้นเริ่มแบบมีความหวังถึงถ้วยแชมป์ยัง
ตอนนั้นเริ่มมีความหวังแล้วค่ะ ว่าจะได้แชมป์ค่ะ
เออ อ่าอ่าอ่าวิเคราะห์ลูกเกมในวันนี้หน่อยในในในเวลาในในครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเออเราทำได้ตามแผนที่โค้ชวางไว้ไหม
ครึ่งแรกเราก็ทำได้ตามที่โค้ชต้องการที่จะให้เราเล่นเลยค่ะ
อืมอืม
ทำตามแบบที่เขาให้เล่นเป๊ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นเกมได้ ค่ะ
อืม ช็อตสุดท้ายก่อนที่จะหมดหมดเวลาเนี่ย ที่แพรพลอยแพรพลอยได้ยิงใช่ไหมแล้วมันก็หลุดไปตอนนั้นเสียดายไหมถ้าเกิดว่าเข้าตอนนั้นคือจบเลยนะไม่ต้องมาเหนื่อยต่อแล้วใช่ไหมเสียดายไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนั้นเสียดายมากค่ะ มันเหมือนกับชนเสาแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาไม่รู้เข้าไม่เข้า
คือตอนนั้นเนี่ยมีเวลาตัดสินใจเลือกยิงอยู่นานไหมหรือว่ามัน เกาะเขาบีบมาแล้วเราต้องรีบยิงอย่างเงี้ย
ต้องยิงเลยค่ะต้องตอนนั้นต้องยิง
อ่าโอเค คือถ้าลูกนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปได้ก็ก็จบเลย
จบเลย ใช่
ก็ <laughs> ไม่ต้องมาเหนื่อยแล้วแต่ว่านี่คือชะตาชีวิตนะมันต้องขีดให้มาวัดดวงกันด้วยจุดโทษนะครับ อ่าสุดท้ายเนี่ยมีอะไรอยากจะขอบคุณ น้องๆในทีมโค้ช ครูบาอาจารย์ผู้สนับสนุนคุณพ่อคุณแม่ไหมเชิญเลย
อ่าก็ ขอขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณทางสตาฟทีมมหาวิทยาลัย โค้ชอาจารย์นะ อาจารย์นลบ หรือแม้แต่กระทั่งผู้ช่วยต่างๆในทีมนะคะ ขอขอบคุณจากใจจริง แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันเล่น ที่ทำให้หนูมาถึงแชมป์ในวันนี้ ถ้าไม่มีน้องๆก็เราก็ไม่มาได้แชมป์ในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยสร้างหนูมา คืออาจารย์นิมิตด้วงยศค่ะ จากโรงเรียนสามจุลรัตนโภคาราม
อืม
ที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่คอย support แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่คอยสนับสนุนค่ะ ขอบคุณ
โอเคครับผมก็ นี่คือแชมป์ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือราชภัฏสวนสุนันทานั่นเองตบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่าโอเค
นะคะ
นอกจากกัปตันทีมแพรพลอยหัวใจเพชรแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องพลอยครับผู้รักษาประตูคนเก่งของสวนสุนันทาน้องพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ค่ะหนูชื่อนางสาวมณฑาเทียมวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
อ่าน้องพลอยตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีอะไรครับคณะอะไรครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ คณะบริหารธุรกิจค่ะ
อ่าปีสองคณะบริหารธุรกิจเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูมานานหรือยัง
เออนานแล้วค่ะ ตั้งแต่มต้นแล้วค่ะมหนึ่งใช่
ตั้งแต่ อ๋อ คือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเล่นกีฬาอะไรมาก่อนหรือว่าเริ่มเล่นฟุตซอลเลย
อ๋อ เริ่มเล่นฟุตซอลเลยค่ะ
และตำแหน่งนี้เลย
ตอนแรกเล่นผู้เล่นก่อนค่ะแล้วพี่ที่
อ่า
โรงเรียนเขากำลังจะจบไป
อืม
ก็เลยไม่มีผู้รักษาประตูหนูก็เลยเข้าไปเป็นแทน
ตำแหน่งว่าง
ใช่
ก็เลย
จะตำแหน่งว่าง
แล้วไปไปคือเราสมัครใจเองหรือว่ามีโค้ชเขาแนะนำเขาดึงไป
สมัครใจเองเลยค่ะใช่
เอ้าเหรอทำไมเราสนใจตำแหน่งนี้อยู่แล้วอ่ะ
คือแบบว่าหนูว่าทางทางเป็นผู้เล่นมันไม่ ไม่นี่ค่ะใช่ค่ะเลยมาเป็นประตูแทนค่ะ
อาจจะไม่ work เท่าไหร่ work เลยนะ
เออ
แชมป์เลย <laughs> ก็ในในเกมวันนี้เป็นไงบ้างพูดถึงลูกเกมของทีมเรากับเกษมบัณฑิตหน่อย
คือรูปเกมของเรานะคะคือมีการเตรียมพร้อมอย่างมากแต่ว่าคือพอมาแข่งจริงๆเนี่ยคือก็กดดันแล้วก็แบบ รูปแบบมันทำทำงานได้ดีแบบดีมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ส่วนเกษมบัณฑิตนะคะคือเขาก็เตรียมรูปแบบมาดีเหมือนกันคือ
อืมอืม
เขาเล่นได้แข็งแรงแบบเก่งน้ำหนักบอลดีอะไรอย่างเงี้ยทางบอลดีค่ะใช่
อืมระบบเขาดีเขาก็ คือแชมป์เก่าสามสมัย ปีนี้เนี่ยก่อนลงแข่งเนี่ยเรามีความหวังไหมว่าเราจะต้องชิงแชมป์จากเขาให้ได้
คือหวังมากเลยค่ะหวังตั้งแต่ได้เข้ามาแข่งรอบแรกแล้วค่ะหวังว่าปีนี้จะได้เอาแชมป์กลับไปฝาก
หวังมากนะ อ่า
ทางมอแล้วก็ที่บ้านค่ะ
เป้าหมายชัดเจนมากนะครับ ก็มีอะไรจะฝากขอบคุณคนที่สนับสนุนความสำเร็จของเราในวันนี้ไหมครับเชิญครับ
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกท่านเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อ่าโอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็มาลงแข่งอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะป้องกันแชมป์ไหม
ป้องกันแน่นอนค่ะเรื่อง
ให้คนอื่นไหม
ไม่ให้เลยค่ะ ต้องปีหน้าต้องเอาเองอีกสักปีหนึ่งค่ะ
โอเคก็ขอให้ทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับที่คว้าแชมป์ฟุตซอลหญิงไปครองได้สำเร็จแล้วก็ทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองได้สำเร็จนะครับแล้วก็กลับไปตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อปีหน้าจะได้กลับมาป้องกันแชมป์ใหม่ส่วนน้องๆทีมไหนที่ปีนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ได้แชมป์นะครับก็กลับไปฝึกซ้อมให้หนักยิ่งขึ้นปีหน้าก็มีโอกาสที่จะมาชิงแชมป์ได้วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ